ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
มาเรียนกันต่อในหน้าที่ 90 นะครับ ของหนังสือ upload6 นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.6 นะครับผม ซึ่งใกล้จะจบเล่มแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่อง coral reef นะครับ reef แปลว่า แนวโขดหินนะครับ coral แปลว่าปะการังนั้นก็เลยแปลว่า โขดหินแนวปะการังนะครับ vocabulary คำศัพท์นะครับก็คือ environmental danger สิ่งที่เป็นอันตรายนะครับต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ แล้วก็ไปดูคำศัพท์กันก่อนนะครับนะก่อนที่จะเรียนในเนื้อเรื่องนั่นคือคำศัพท์ว่า marine นะครับ ซึ่งแปลว่าเกี่ยวกับทะเล coral polyp นะครับ coral polyp นะครับแปลว่าตัวปะการัง colony นะครับแปลว่าปะการังอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่มนะครับนะเป็น colony นะครับ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับ limestone นะครับ skeletal นะครับ skeletal แปลว่าเปลือกนะครับนะ limestone แปลว่าหินปูนนะครับ เปลือกที่เป็นหินปูนก็คือโครงสร้างภายนอกของปะการังนะครับ ซึ่งเป็นหินปูนนั่นเอง layer นะครับเป็นชั้นๆไปนะครับ ecosystem นะครับแปลว่าระบบนิเวศ poisonous นะครับแปลว่าที่เป็นพิษ repair แปลว่าซ่อมแซม marine life แปลว่าชีวิตของสัตว์ทะเลนะครับ coastline แปลว่าแนวชายฝั่ง erosion แปลว่าการกัดเซาะของน้ำชายทะเลนะครับชายฝั่ง source แปลว่าแหล่งนะครับ delicate balance แปลว่า balance แปลว่าความสมดุลนะครับที่ละเอียดอ่อน harm นะครับแปลว่าอันตราย และก็ pour นะครับแปลว่าเท เมื่อเรารู้คำศัพท์แล้วก็ไปดูในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เนื้อเรื่องเขาบอกว่า coral reefs นะครับก็คือแนวโขดหินปะการัง แล้วก็ให้ตัวย่อมาว่า SOS นะครับ SOS นะครับคุณครูไปค้นหามาให้นะครับ มันย่อมาจาก Save Our Soul Save แปลว่าอนุรักษ์แปลว่าปกป้องนะครับ Our แปลว่าของเรา Souls แปลว่าจิตวิญญาณ แต่แปลตามความหมายแปลว่าสัญญาณขอความช่วยเหลือนะครับนะ Save Our Souls นะครับ SOS มาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็บอกว่า coral reef grow best in warm นะครับ โขดหินแนวปะการังนะครับ จะเจริญเติบโตได้ดีที่สุดในสภาวะอากาศที่อบอุ่น Shallow tropical waters around the world นะครับ โดยเฉพาะแถบ ที่ น้ำนะครับอุ่นๆนะครับ แล้วก็ตื้นนะครับ shallow แปลว่าตื้น tropical แปลว่าเขตอบเขตอุ่นนะครับนะเขตร้อนนะครับ water น้ำ around the world ที่อยู่รอบรอบรอบโลกนี้นะครับนะ especially the Pacific Ocean โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคาบมหาสมุทรแปซิฟิก the coastal water นะครับ หรือแถบแถบน้ำชายฝั่งนะครับ of Southeast Asia ในตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในทวีปเอเชียเฉียงตะวันออกเฉียงในทวีป Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ and the Indian Queen Indian Ocean นะครับ ในคาบมหาสมุทรอินเดีย และก็ใน ทะเลแคริบเบียนนะครับ Why do we need them นะครับ ขึ้นตัวแดงๆเป็นคำถามว่าทำไมพวกเราต้องการพวกมันคำว่าพวกมันในที่นี้ก็คือ coral reef นะครับ แนวปะการัง เขาเขียนมาว่า some people call coral reef the rainforest of the tree of the sea นะครับ มีคนหลายคนเรียก coral reef นะครับ แนวปะการังว่า ฝน rainforest of the sea ก็คือฝนเปียกชื้นในทะเล เพราะ rainforest เนี่ยป่าฝนนะครับแล้วป่าฝนบนบกนั้นนะครับ ก็คือเป็นป่าที่เพียบพร้อมไปด้วยนานา สัตว์ต่างๆนะครับนะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ มากมาย เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์ และก็ coral reef ก็เปรียบเสมือน rainforest of the sea นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าป่าฝนของทะเลก็แล้วกัน Because ก็เพราะว่า like rainforest นะมันเหมือนกับป่าฝนที่อยู่บนบกนั่นเองนะครับ ซึ่งอุดมสมบูรณ์ They contain an amazing number of different species. They ในที่นี้คือ coral reef นะครับ contain นะครับบรรจุในที่นี้ก็คือมีนะครับนะมี amazing number มีจำนวนของสายพันธุ์สัตว์ต่างๆ นั้นที่น่ามหัศจรรย์มากมายนะครับ In fact ในความเป็นจริงแล้วนะครับ Reef are home to more than 25% of all marine life. ที่แนวปะการังนะครับจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลนะครับมากกว่า 25% Apart from their importance to life on our planet นะครับ นอกจากว่านะครับนะ ชีวิตของสัตว์ต่างๆ จะมีความสำคัญนะครับบนโลกของเราแล้วนะครับ They are directly important to millions of people too นะครับพวกมันก็ยังมีความสำคัญโดยตรงนะครับ ต่อผู้คนบนโลกนี้หลายๆล้านคนนะครับ สำคัญอย่างไรเดี๋ยวเรียนรู้ต่อไปนะครับ Reef also protect islands and coastline from storm and erosion นะครับ แนวปะการังเหล่านี้นะครับจะเป็นแนวปกป้องนะครับ เป็นเกาะที่ใช้ปกป้อง แนวชายฝั่งนะครับนะ จากพายุนะครับ แล้วก็จากการกัดเซาะของน้ำนะครับนะ ถ้ามี coral reef อยู่มันก็จะ เป็นแรงต่อต้านพายุได้ แล้วก็เป็นการ ป้องกันนะครับ ไม่ให้น้ำกัดเซาะเข้ามาในพื้นดินนั่นเองนะครับ They are an important source of food and even medicine และก็มันก็เป็นหนึ่งสำคัญนะครับที่ให้อาหาร และก็ให้ยาแก่มนุษย์นะครับนะเดี๋ยวเรียนรู้ต่อไปนะครับว่าให้ยาอย่างไร And they created jobs in the tourist industry และก็มันทำให้ผู้คนนะครับในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นมีงานทำนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Coral Reef นะครับผมซึ่งคุณครูแปลให้สดๆ ไปต่อเลยนะครับย่อหน้าต่อไปนะครับเขาถามว่า what make coral reefs แปลว่า coral reef นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนั่นเองนะครับนะหรือว่าอะไรทำให้เกิด coral reef ขึ้นมา คุณครูเรียก coral reef เป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับ ถ้าภาษาไทยก็คือแนว โขดหินปะการังนะครับ เขาบอกว่า tiny animals called coral polyp นะครับ สัตว์ชนิดตัวเล็กๆนะครับนะที่เรียกว่า ตัวปะการังนะครับนะปะการังนี่เป็นสัตว์นะครับนะไม่ได้เป็นพืชนะครับ Growing together in huge colony นะครับ ซึ่งเติบโตขึ้นมาพร้อมๆกันกับ ปะการังทั้งหมดที่ขนาดใหญ่นะครับนะ huge colony colony ก็แปลว่าอาณานิคมหรือ หมู่ของปะการังขนาดใหญ่นะครับ จะมีปะการังขนาดเล็กขึ้นมาเรียกว่า polyp นะครับ ให้ build a coral reef over hundreds of thousands of years นะครับ ซึ่งได้เกิดขึ้นมาหลาย พันหลายร้อยปีแล้วนะครับนะ over hundreds or thousands of years แปลว่าหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับ The polyps make a hard limestone skeletons which remain behind when they die. ตัวของปะการังนั้นนะครับนะ จะทำให้เกิดเป็นเปลือกนะครับนะเป็นโครงสร้างภายนอกของปะการังที่เป็นหินปูนนะครับผมขนาดแข็งนะครับนะ hard ซึ่งยังคง remain นะครับยังคงอยู่เมื่อปะการังนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ แต่แนวหินปูนนะครับก็ยังคงอยู่นะครับ ซึ่งเป็นเศษ ซากปรักหักพังซากตายของปะการังนั่นเอง Adding another thin year layer to the reef แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะจากที่บางๆอยู่นะครับนะก็จะเป็น layer เป็นชั้นๆชั้นๆขึ้นมานะครับ จะกลายเป็นโขดหินนะครับนะเป็น reef แปลว่าโขดหิน Other species of plants and animal life begin to grow and live on the reef. แล้วก็สายพันธุ์ของพืชและก็สัตว์อื่นๆ ก็จะมาเกาะอาศัย แนว limestone skeleton นะครับ หรือว่าแนวเปลือกปะการังที่เสียชีวิตนั้นนะครับ ทั้งพืชและสัตว์ก็จะมาเกาะกินเพื่อดำรงชีวิตอยู่นะครับ ที่แนวปะการังนั้น And a complete ecosystem is born และระบบนิเวศที่สมบูรณ์ก็เกิดขึ้นนะครับ Unfortunately นะครับ แต่ช่างโชคร้ายเหลือเกินนะครับ if something cause the top layer of living corals to die ถ้าเกิดว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ ไปเป็นสาเหตุให้ layer หรือชั้นอันดับบนสุดของ coral reef นั้นต้องตายลงนะครับนะ ก็จะไม่มีแหล่งอาหารให้กับพืชและสัตว์นั่นเอง The whole reef can die in a very short time นะครับ แนวปะการังเหล่านั้นก็สามารถตายได้นะครับในเวลาอันสั้น More than half the world coral reef are in danger. เขาบอกว่านะครับในโลกนี้นะครับมีแนวปะการังมากกว่าครึ่งโลกนะครับที่กำลังตกอยู่ในภาวะอันตราย And this is mainly because of human activity และที่สำคัญนั้นก็คือเกิดขึ้นจากกิจกรรมของมนุษย์นั่นเองนะครับ Asia and Indian Ocean and the Caribbean นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นทั้งในทวีปเอเชีย ทวีปอินเดีย มหาสมุทรคาบมหาสมุทรอินเดีย และก็ในทะเลแคริบเบียนนะครับ ซึ่งเป็นที่อยู่ของ ที่อยู่เยอะๆของแนวปะการัง นี่คือคุณครูแปลให้นะครับแต่คุณครูไม่ได้ขีดให้แต่ละคำศัพท์นะว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรบ้างนะครับ ให้นักเรียนดูเองนะครับนะ แต่ถ้าเป็นม.1 2 3เนี่ยคุณครูขีดให้ทีละคำศัพท์เลยว่าศัพท์ไหนแปลว่าอะไรนะครับ ไปแปลกันต่อครับผม ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง Why are they in danger นะครับทำไมแนวปะการังเหล่านั้นตกอยู่ในสภาพอันตราย นะครับ รายละเอียดก็คือ overfishing destroy the delicate balance of the reef ecosystem นะครับ แปลว่าการตกปลามากเกินไปนะครับ เป็นการทำลาย สมดุลนะครับ อย่างละเอียด ของระบบนิเวศของ coral reef นะครับ ของแนวปะการัง And many fishing methods harm the coral itself และนะครับนะการตกปลาด้วยวิธีต่างๆนั้นจะทำอันตรายให้กับ coral reef ด้วยนะครับ Air pollution lead to climate change นะครับ และก็มลภาวะเป็นพิษทางอากาศนั้นนำไปสู่ สภาพอากาศเกิดการเปลี่ยนแปลง which can cause sea temperature to rise และก็เป็นเหตุให้อุณหภูมิในน้ำนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ หรืออุณหภูมิในน้ำนั้นร้อนขึ้น and coral die แล้วก็ทำให้ปะการังนั้นตาย If the temperature doesn't soon return to normal ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิไม่ฟื้นคืนกลับเป็นปกติ Oil spills are deadly to marine life และก็ การที่น้ำมันนะครับนะรั่วไหลลงไปในทะเลก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ร้ายแรงนะครับต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล And the wastewater from factory pour poisonous chemical into the sea และก็สาเหตุหนึ่งก็เกิดมาจากน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่เททิ้ง ปนสารพิษลงไปในทะเลนะครับ คุณครูแปลให้สดๆอย่างนี้นะครับนะนักเรียน ถ้าเกิดคนไหนที่ยังจำไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรนะครับพวกคุณครูไลฟ์สดก็สามารถที่จะหยุดคลิป เพื่อที่จะฟังหลายๆ รอบได้นะครับ ต่อไปก็ตั้งคำถามว่า what can we do แล้วเราควรจะทำอย่างไรนะครับ เราสามารถทำอย่างไรได้บ้าง รายละเอียดก็คือว่านะครับ reducing worldwide pollution can help the whole planet ให้ลดนะครับนะ มลภาวะเป็นพิษลงนะครับนะ reducing แปลว่าลด มลภาวะเป็นพิษลง worldwide นะครับทั่วโลกเลยนะครับ ซึ่ง can help the whole planet ก็สามารถช่วยเหลือโลกของเราได้ Including coral reef to survive และก็ทำให้แนวปะการังก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยนะครับ Several countries have law to protect reef หลาย ๆ ประเทศนะครับนะได้ออกกฎหมายเพื่อที่จะปกป้องแนวปะการังเอาไว้นะครับ And other countries can do the same และประเทศอื่น ๆ นะครับ ก็ควรที่จะออกกฎหมายเช่นนั้นเหมือนกันนะครับ นี่คือตามแนวความคิดของผู้เขียนนะครับ With today's technology นะครับด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับ we can even repair endangered reefs and help new one to grow. เราก็สามารถที่จะปรับปรุงนะครับ ซ่อมแซมแนวปะการังนั้นให้กลับฟื้นคืนขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อจะได้เติบโตต่อไป นี่คือ วิธี ข้อเสนอนะครับของผู้เขียนนะครับผม ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดนะครับเขาบอกว่า What do you know about coral reef? คุณมีความรู้อะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับแนวปะการังแล้วก็ where are they นะครับ มันอยู่ที่ไหนอย่างไร Why are they important และแนวปะการังนั้นสำคัญอย่างไรนะครับ ก็มาดูแนวการตอบสั้นๆนะครับ จากหนังสือคู่มือครูนะครับนะคุณครูก็นำมาแปลให้สดๆ ดังนี้นะครับ นั่นก็คือ coral reef are in warm นะครับ แนวปะการังนะครับจะอยู่ในเขตที่มีสภาพอากาศอบอุ่น shallow tropical water นะครับ around the world ซึ่งมีอยู่ทั่วโลกนะครับนะโดยเฉพาะเขตร้อนนะครับที่มีน้ำตื้นๆ เช่นในคาบมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ใน น้ำแถบชายฝั่ง ของทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ในคาบมหาสมุทรอินเดียและก็ในทะเลแคริบเบียน They are important because they are home to 25% of all marine life. แนวโขดหินปะการัง สำคัญมากนั่นก็เพราะว่ามันเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับมากกว่า 25% They are an important source of food and medicine. และมันก็เป็นแหล่งที่ให้อาหารและก็ให้ยานะครับ แก่มนุษย์ คือเอามาทำยาได้นะครับนะแนวปะการัง And they created jobs in tourism. แล้วก็มันทำให้คนมีงานทำนะครับ ในระบบของการท่องเที่ยวนะครับ หรือแปลอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้นะครับนะ and they created jobs in tourism ก็คือก่อให้เกิด มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับนะก็คือผู้คนจะมาชอบไปดูแนวปะการังนะครับนะก็ทำให้เกิด มี ระบบการท่องเที่ยวได้เงินได้ทองจากการท่องเที่ยวเกิดขึ้นนะครับนะความหมายหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ไปข้อที่2เขาถามว่า เขาบอกว่านะครับให้ listen and say ให้ อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ให้พูดนะครับ How are these dangers related to coral reef?
สิ่งที่เป็นอันตรายต่อแนวปะการังนั้นมีอะไรบ้างนะครับ อย่างไรให้ฟังและก็อ่านนะครับ เพื่อที่จะหาคำตอบ ก็นำมาตอบสั้นๆนะครับว่า wastewater from factory pours poisonous chemical into the sea นะครับ สิ่งที่ทำให้แนวปะการังเสียหายนั่นก็คือนะครับน้ำเสีย ซึ่งปนสารพิษมาด้วยนะครับ ที่โรงงานอุตสาหกรรมได้เททิ้งลงไปในทะเลนะครับ Climate change cause sea temperature to rise แล้วก็อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงนะครับนะบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลง สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนั้นก่อให้เกิดอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ซึ่ง which can kill coral ก็สามารถที่จะทำให้แนวปะการังนั้นตายด้วย Oil spills are deadly to marine life and overfishing harm coral. แล้วก็น้ำมันนะครับนะที่รั่วไหลลงไปในทะเลนะครับ ก็เป็นอันตรายโดยตรงนะครับ ต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล และประการสุดท้ายก็คือการตกปลานะครับ มากเกินไปก็ยังก่ออันตรายให้เกิดแก่โขดหินแนวปะการังนะครับ นี่คือสาเหตุหลักๆนะครับนะ ก็เป็นว่าจบหน้าที่ 90
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.